สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิโรจโหราวันนี้นะครับจะมานำเสนอ ยันต์จักรวาลเศรษฐี ยันต์จักรวาลเศรษฐีก็คือการที่เรานำดวงของท่านใน แต่ละราศี นะครับ ล้อมด้วยยันต์ องค์พระ และก็อักขระยันต์เราจะเลือกสีให้ถูกโฉลกของราศีของเจ้าชะตา และจะต้องเน้นในเรื่องที่สิ่งที่เจ้าชะตาอยากจะหนุนดวง ไม่ว่าเมตตาเสน่ห์โชคลาภหน้าที่การงานและอำนาจ อำนาจนี่คือสำคัญฮะในการที่เราจะมีบริวารนะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละดวงนะฮะอาจจะมีการแตกต่างกันบ้างในเรื่องการใช้สี อักขระที่มาล้อมในยันมีการกล่าวขานเชิญพระเวทเชิญเทพยดาตาม ลักษณะของเจ้าชะตานั้นๆและยันแต่ละดวงนะครับเช่นยันณรักโชค ซึ่งอาจารย์ลงให้ใครนะครับลงที่ตัวบุคคลนั้น มีโชค ให้ถึงกระทั่งอาจารย์มีชื่อเสียงในเรื่องของณรักโชคและณ เงินณ ทองณทรัพย์ ต่างๆนะครับรวมทั้งอักขระที่ล้อมใช้บารมีของพระพุทธเจ้านะฮะเป็นสายขาวทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนะครับ สนใจอยากจะมียันไว้บูชาซึ่งเป็นบูชาดวงของท่านเองนะครับเด่นหน้าที่การงานการเงินความรักมหาเสน่ห์และมหาอำนาจมหาอุดนะฮะนึกถึงอาจารย์วิโรจโหรา ขอบคุณครับ